อันนี้ต้องบอกนะคะว่า เวลาที่คนหนึ่งคนใดมีญาณหยั่งรู้ที่เกินมนุษย์ ต้องใช้การฝึกฝนอบรมจิต และก็ต้องใช้การทรงญาณทรงฌานตัวเนี้ย ถ้าเยอะเกินไปนานเกินไป จะมีอาการที่เขาเรียกว่าอยู่เหนือคนอื่นได้ในเรื่องของการนอน และก็การพักผ่อน ก็คือจะทรงอยู่ตรงนั้น แต่พออีกวันหนึ่งที่ออกจากญาณฌานแล้วเนี่ย เขาจะไม่สามารถที่จะทำภาวะที่เรียกว่าย้อนมาสู่เวลาปกติของตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรารู้ว่าคนมีญาณมีฌานตัวเนี้ย เราก็อย่าจะไปใช้ญาณเขามากนะคะ เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ย มันก็เหมือนมนุษย์อะค่ะ เวลาที่ต้องการพลังงานจิตสูงเนี่ย เขาจะต้องเข้าละเอียดชั้นลึก จึงจะสื่อสารได้ แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวพี่วันนี้ถูกฝึกให้เกิดความสงบก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ย พอสงบปุ๊บเนี่ย พี่วันก็จะใช้วิธีที่เรียกว่านะคะ ขอพึ่งพระตขายาน เพราะตัวพี่วันเนี่ยต้องบอกตัวเองตลอดเวลาว่าเราไม่เก่งพอนะคะ นี่แหละคือการที่ท่านเนี่ย เรียกว่า ปล่อยภัตตขายานตัวนี้มาเพื่อให้เรารับสัมผัสได้ เพื่อให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นเนี่ยที่มีอยู่จริงอ่ะมีเยอะ เพียงแต่ว่าใครจะบิณฑบาต สายไหนจะบิณฑบาตเราแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะบอกนะคะ ว่าที่ก้มลงไปเนี่ยเกิดจากการสู้แรงฝนไม่ค่อยได้นะคะ เสียงเขาดังมากบนสังกะสี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอาเป็นว่านะคะ ญาณฌาน มีแล้ว นะคะ ต้องฝึกฝนและ จำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อองค์บารมีที่ท่านอนุญาตให้เราใช้ แล้วก็จะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็จะต้องมีการที่เขาเรียกว่าสื่อสัมพันธ์กับท่านเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะ ถ้าหายไปเมื่อไหร่เนี่ยญาณฌานเพี้ยนเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมีญาณแทรก ญาณแทรกตัวเนี้ยบางทีมีนะคนนั้นทำได้ แต่สิ่งที่เขาเรียกว่า ความแม่นยำนะ ความแม่นยำตัวนี้แหละนะคะ ถ้าผู้มีญาณมีฌานปุ๊บเนี่ยเขาเล่นได้ขนาดนี้ เขาก็จะไม่บอกว่าของเขาของแท้หรืออะไร ก็จะต้องมีการที่เรียกว่านะ ถ้าใช้ญาณไปแล้วก็กราบขอขมาลาโทษ เพราะเบญจขันธ์นี้อยู่ภายใต้กฎเงื่อนไขของอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้นจะถูกยกจิตเป็นอรหันต์แล้วก็ตาม บางทีก็จะถูกสิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรมตัวเนี้ย มาทดสอบแล้วก็กลั่นแกล้งอยู่ที่ว่าจิตคนนั้นเนี่ย จะ เขาเรียกว่ามีสมรรถภาพเนี่ยดีขนาดไหนนะคะคำว่าดีขนาดไหนเนี่ยบางคนเนี่ยใช้ญาณฌานตัวเนี้ยมานู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายมันไม่ได้เป็นตามนั้นก็เกิดอาการรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็รู้สึกหดหู่รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะเนี่ยคือการใช้ญาณใช้ฌานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องยึดติดกับตรงนั้นมากนะคะอย่างของพี่วันเนี่ยเป็นเดือนไม่มีใครถามอะไรพี่วันก็โอเคนะถ้ามีถามมาอ่ะก็เชิญภัตตข่ายญาณแต่ในภัตตข่ายญาณตัวนั้นไม่มีเงื่อนไขว่าสิ่งเหล่านี้นะ คุณถามมาคุณจะต้องแบบ ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่นะเช่นเอาเงินไปค่าครูที่จะจ่ายตัวเนี้ยไปทำบุญนู่นนี่นั่นจะไม่มีตรงนี้ถ้ามีตรงนี้เมื่อไหร่จิตใจจะเศร้าหมองเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่พี่วันอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยฝึกตรงนี้ไว้เวลาคับขัน เวลาคับขันนะคะ จิตที่มีพลังตัวเนี้ย ท่านจะรับรู้ว่าอ๋อลูกคนนั้นมาลูกคนนี้มาแล้วท่านเนี่ยก็จะมีการที่เขาเรียกว่าบางครั้งต้อนรับ ด้วยภัตตข่ายญาณอาจจะทำให้รู้สึกนะมีอาการขนลุกตั้งฟู่หรือว่าอาจจะมีอาการที่หูที่เปิดแล้วก็รู้สึกเป็นทิพย์เข้ามานะคะแต่ว่าไม่ได้อยู่ตลอดจำไว้นะคะถ้าใครบอกว่าโอ้มีญาณมีฌานแล้วแบบว่ามีทรงตลอดไม่ได้ ร่างกายเขามีการพักผ่อนร่างกายเขามีการแบ่งมาทางโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยบารมีธรรมถึงจะมี ไม่ใช่ว่าไปนั่งดูในเรื่องของเจโตปริยานหรือไปดูนะสิ่งที่เรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์ตัวเนี้ย มันไม่ได้มีตลอดจำไว้นะคะมันจะมีเป็นครั้งครั้งที่ท่านเนี่ยมองว่าวันนี้ลูกคนนี้น่ารักวันนี้ลูกคนนี้เนี่ยเป็นคนดีเขาต้องการความช่วยเหลือภัตตข่ายญาณตัวนี้จะถูกจับเชื่อมต่อให้เรามีความรู้สึกเป็นทิพย์เข้ามานอกจากรู้สึกเป็นทิพย์แล้วบางครั้งเนี่ย มันจะมีความเข้าใจในบริบทของธรรมที่ลงมาด้วยนะคะอันนี้พี่วันต้องบอกให้ไปแบบว่านะคะไตร่ตรองพิจารณานะคะแล้วก็ไม่ต้องเชื่อพี่วันทุกอย่างใช้วิธีที่เรียกว่าปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้จากพลังบางอย่างซึ่งในพลังตัวนี้นะคะถ้าเมื่อไหร่ให้ดูว่าถ้าอาทิตย์นั้น ทั้งอาทิตย์เรามีแต่เรื่องวิบากกรรมเข้าเรามีแต่เรื่องสูญเสียเรามีแต่เรื่องเจ็บป่วยเรามีแต่เรื่องแบบว่าปัญหาเข้ามาในชีวิต พยายามผ่อนปรนการช่วยคนในอาทิตย์นั้นไปช่วยตัวเองก่อนนะคะช่วยทำให้พลังใจพลังจิตของเราตัวนี้อยู่ในความสงบก่อนนะคะ นี่แหละคือการที่พี่วันเนี่ยจะมาแนะนำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่พี่วันรักเนี่ย ว่าวันหนึ่งเนี่ยแม้นนะคะแม้นเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลแม้นเราจะมีความรู้ล่วงหน้าในการที่มานิมิตหรือเนรมิตนะเช่น นะคะเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ฝันแล้วเนี่ยเกิดความแม่นเกิดขึ้นหลายอย่าง ทำให้หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยได้มาเขียนเรื่องราวของคนนี้แล้วก็พยากรณ์และทำนายตรงนี้ว่าวันนั้น จะมีเหตุการณ์ของแผ่นดินที่ญี่ปุ่นไหวแล้วมาตรงกับวันที่ ทำให้แม้แต่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมองว่าหนังสือการ์ตูนเล่มนั้นแม้จะเป็นคำทำนายทายทักซึ่งเธอก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในภาพนักบวชนะ จนกระทั่งวันที่ 5ที่ผ่านมาเธอก็ทำนายไว้ว่าจะมีแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นก็มีอีกนะคะแต่ว่าความไหวตรงเนี้ยเขาก็ยังเฝ้าระวังที่จะ เขาเรียกว่าย้ายคนออกจากเกาะ แต่สิ่งที่เธอทำได้มากกว่านั้นในความฝันเธอเคยฝันว่าเจ้าหญิงเลดี้ไดอาน่าเนี่ย จะมี อะไรเกิดขึ้นเธอก็ไปเขียนในบทความตรงนั้นว่าฝันเห็นคนนี้คนนี้จากนั้นเจ้าหญิงไดอาน่าก็โดนลอบพระชนนะคะปลงพระชนแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีอีก เขาเรียกว่านายก รัฐมนตรีเธอก็มีนิมิตฝันมาว่าแบบนี้เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าคนที่เขามีของพิเศษมาเพราะเขาเคยได้สิ่งนี้มาในชาติก่อน ชาตินี้ไม่ได้เป็นนักบวชแต่รัฐบาลญี่ปุ่นตอนนี้ยอมรับแล้วถ้าผู้หญิงคนนี้เขียนว่ายังไงซึ่งเธอมีชีวิตอยู่นะคะอายุ72ปีแล้วนะ นี่แหละคือของเก่าที่มาในนิมิต พอ มาในนิมิตอยู่ดีๆจากไม่มีคนรู้จักกลายเป็นคนที่นะคะ ทั้งประเทศเนี่ยต้องเอาคำทำนายของเธอตรงนั้นเนี่ยมายืนยันว่ามันตรงพอตรงแล้วก็จะได้อพยพคนออกจากเกาะตรงนี้ตรงนี้ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นะคะแล้วเธอก็ได้บอกไว้ใน หนังสือว่าวันที่5กรกฎาคมจะมีแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นแล้วก็มีเกิดขึ้นจริงๆนี่แหละคือความอยากรู้ที่ว่าเธอเคยได้มา และเมื่อได้มาแล้วเบื้องบนเขาให้เธอมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเตือนชาวโลกแต่ตอนเนี้ยพอดีว่าเธอเกิดที่ญี่ปุ่นเธอก็เลยเขียนเป็นรูปนะคะเขาเรียกว่าการ์ตูน จากนั้นการ์ตูนเล่มนี้ก็เลยกลายเป็นว่านะคะเป็นแผนที่ของผู้ที่ดูแลประเทศญี่ปุ่นว่าถ้าคนนี้เขียนว่าแผ่นดินไหววันไหนมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะคะนี่คือสิ่งที่ตัวพี่วันมองว่าอันนี้ญาณฌานของเขาอ่ะเขาได้มาจากเบื้องบนโดยการนอนแล้วฝันเขาเลยเอาเรื่องที่ฝันตัวเนี้ยมาเขียนแล้วมันเกิดขึ้นจริงเธอก็เลยกลายเป็นคนที่นะคะ ญี่ปุ่นเนี่ย นะคะจดจำแล้วตามหาแล้วก็สิ่งที่เธอพูดมามันถูกต้องนะคะวันที่เนี่ยแม่นมากนะคะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะก็ลองไปพิจารณาไตร่ตรองว่าคนคนนี้ นะเขามีญาณหยั่งรู้อะไร และอายุ ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้72ปียังมีชีวิตอยู่แต่กลับ นะถูกรัฐบาลแล้วก็นะคะคนที่สนใจในการเขียนเรื่องราวของเธอตัวนี้ตามหาตัวอย่างมากและการ์ตูนตัวนั้นเนี่ยนะคะที่เธอเคยเขียนนะคะ ประมาณเล่มละ ไม่เกิน300เดี๋ยวนี้มีคนขอซื้อเป็นลักษณะหลัก หลายหมื่นแล้วก็เป็นแสนก็มีนะคะเพื่อที่จะเอามาให้เธอเนี่ย ย้ำว่าสิ่งที่เขียนตรงนี้ตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้าง เพื่อจะเติมความรู้สึกหรือพยากรณ์เข้าไปนั่นเองนะคะนี่คือผู้หญิงที่เขาเรียกว่า มีญาณหยั่งรู้ที่เกินมนุษย์เกิดจากมาในฝันเขาเรียกว่าเทพนิมิตนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่วันน่ะต้องตะโกนแข่งกับฝนที่ตกเสียงดังมากเลยพี่วันก็เลยต้องนะคะกราบนะคะว่า คนมีญาณมีฌาน ถ้าเบื้องบนจะให้เอามาใช้ก่อนคนนั้นน่ะจะต้องเกิดอาการที่เรียกว่ามาเพื่อช่วยเหลือ เตือน ภัยจากธรรมชาติให้กับมนุษย์แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเตือนในเรื่องที่ความแม่นยำว่าจะเกิดวันนั้นวันนี้แล้วเกิดโป๊ะเลยเนี่ย เกิดจากบุญวาสนาบารมีเก่าเขาที่เขาอธิษฐานมาทำให้ผู้หญิงญี่ปุ่นคนนี้นะคะกลายเป็นคน ทั้งโลกเนี่ยนะคะอยากที่จะไปหานะคะวันนี้ตัวพี่วันก็นะคะก็ได้แต่บอกว่าบางครั้ง ญาณฌานความหยั่งรู้ก็ควรที่จะมีจิตที่สงบและฝึกไว้มั่งแล้วก็อธิษฐานว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วขอให้ท่านเมตตาให้ดลจิตดลใจให้เอามาใช้ได้นั่นเองนะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะสำหรับญาณหยั่งรู้ที่เกินมนุษย์แล้วก็แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเกิดจากตรงทุกครั้งก็คือผู้หญิงคนนี้นะคะสาธุสาธุสาธุ